ก่อนอื่นเฮากะไปเบิ่งสถานการณ์โควิดในมื้อนี้กันก่อนค่ะ สำหรับจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด 19 ข้อมูลมื้อนี้ค่ะ มีสถานการณ์ที่น่าห่วงเกือบทุกจังหวัด สำหรับภาพรวมในประเทศไทยนะคะ กะพบผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นค่ะ พบผู้ป่วยยืนยันสะสมเนี่ย 1,003,262 ราย หายป่วยแล้ว 812,919 ราย เสียชีวิตสะสม 23,848 รายค่ะ สำหรับจำนวนผู้ป่วยเชื้อโควิดในพื้นที่ 11 จังหวัดภาคอีสานตอนบน ข้อมูลวันที่ 13 มีนาคม 2565 ค่ะ มีสถานการณ์ที่น่าห่วงเกือบทุกจังหวัด มีการพบผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นอีกเด้น้องเมย์
ค่ะ
ไปเบิ่งที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ข้อมูลมื้อนี้ค่ะ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ย 1,483 คน ผู้ป่วยสะสม 34,066 คน รักษาโตหายแล้ว 22,514 คน ในจังหวัดในโคราชเนี่ยยังบ่มีผู้เสียชีวิต ว่าซั่นเพิ่นว่านั่น ส่วนที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ ข้อมูลเมื่อวานนี้ค่ะ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ 390 คน ผู้ป่วยสะสมเนี่ยอยู่ที่ 48,014 คน รักษาโตหายแล้ว 37,736 คน มีคนเสียชีวิตนำเด้ มื้อนี้น่าสิเป็นมื้อนี้ คนหนึ่งค่ะ
ค่ะ ทางด้านจังหวัดมหาสารคามนะคะ ข้อมูลวันที่ 14 มีนาคมเมื่อวานนี้ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ 137 คนค่ะ ป่วยสะสม 22,177 คนค่ะ รักษาหายแล้ว 17,890 คน เสียชีวิตค่ะ 1 คนค่ะ อุดรธานีค่ะ ติดเชื้อรายใหม่ 218 คน ป่วยสะสมอยู่ที่ 31,488 คนค่ะ รักษาหายแล้ว 30,617 คน เสียชีวิต 2 รายค่ะ จังหวัดสกลนครนะคะ ติดเชื้อรายใหม่ 202 ราย ป่วยสะสมอยู่ที่ 16,062 รายค่ะ รักษาหายแล้ว 13,523 ราย เสียชีวิต 1 รายค่ะพี่กิ๊ก
ค่ะ ตัวเลขก็ยังสูงขึ้น สูงขึ้นทุกมื้อ จั่งใดก็การ์ดอย่าตก
แม่น
ไปไสนี่ให้ฟ้าว กลับมานี่ต้องฟ้าวล้างมือ
ค่ะ
ที่สำคัญนี่ต้องสวมแมสพร้อม อย่าถอดแมส ถอดได้เฉพาะเวลากินข้าว
เพราะว่าสวมสองชั้นเลยยิ่งดีแม่นบ่ แต่เฮาอยู่นำกันสองคนนี่ขอชั้นเดียวก่อนเนาะ
เนาะ
บ่มีแฮงสิหายใจตอนอ่านข่าวแล้ว
เพราะว่าเฮาตรวจ ATK กันทุกมื้อ แม่น ก่อนที่สิมาเฮ็ดงานนี่ค่ะ